อย่านะ อย่าเพิ่งแตก ไม่ no ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง zblood ไม่ใช่ zblood เรียกกันให้ถูกด้วย แล้วภาพที่พวกคุณเห็นตรงหน้าตอนนี้นะฮะ คือเกมที่ผมกำลังสร้างมาพักหนึ่งละ วัตถุประสงค์หลักของการทำเกมนี้เลย นั่นก็คือตัง อีกอย่างที่สำคัญมากก็คือผมต้องการให้เกมนี้มันเล่นแล้วเพลิน หรือใครที่เล่นแล้วรู้สึกผ่อนคลาย enjoy กับมัน ให้ feel เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น แบบว่าคุณช่างโชคดีเหลือเกินที่ในชาตินี้มีโอกาสได้เล่นเกมเกมนี้ แบบต่อให้ตายก็ต้องเล่นเกมนี้ให้ได้ ไงล่ะเวอร์พอยัง นี่ผมพยายามโปรโมทเกมให้เวอร์สุดแล้วนะเนี่ย
เวอร์ตรงไหนไม่เห็นจะเวอร์เลย
ยังไม่เวอร์พอเหรอได้ดิ เกมนี้เนี่ยถูกพัฒนาโดยบริษัทกว่า ห้าร้อย บริษัททั่วโลก ระดมทุนสร้างเกมนี้ด้วยงบมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท และได้วางแผนพัฒนาเกมนี้มาอย่างยาวนานมากกว่า สิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่สมัยประธาน
One eternity later.
ตัวเกมดูแล้วคุณอาจจะยังงงว่ามันเล่นยังไง เดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน Let's go ต่อไปนี้จะเป็นไอเดียที่ผมวางไว้นะฮะ คือเกมนี้เนี่ยผู้เล่นหรือพวกคุณนั่นแหละจะต้องทำการปล่อยลูกบอลขึ้นไป พอปล่อยแล้วลูกบอลก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า แบบ และถ้าหากบอลแบบเดียวกันเนี่ยมาชนกัน บอลก็จะหายไป ทำให้เกมเนี่ยไม่ผ่านสักที
เอ้า แล้วเราจะปล่อยบอลทำไมอะ
เอางงสิงง นั่นน่ะสิ ปล่อยไปทำไม ไม่ใช่ นี่แหละ main idea หลักของเกมนี้ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกบอล ปะโถเอ้ย แบตหมดซะได้ กำลังตัดคลิปเพลินๆเลย ทำยังไงดีนะ
เฮ้ย จะขายของเหรอ คนดูเขารู้หมดแล้ว ให้แค่สิบวินะ เอาให้ไวเลย
โอเค โอเค เชื่อว่าทุกคนต้องเคยแบตหมดระหว่างวันแบบผม ไม่ว่าจะเป็นมือถือหูฟังโน้ตบุ๊ก MacBook ผมเลยมาแนะนำ power bank ชาร์จไว ที่มีสายชาร์จมาให้ในตัว ความจุ หนึ่งหมื่นห้าพัน แอมป์ใช้ชาร์จทั้งวันไปเลย ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ ใครที่กำลังต้องการ power bank ก็สามารถกดซื้อเพื่อสนับสนุนผมได้เลยนะ ตอนนี้ผมหาตังค์ผ่อน Mac อยู่ คุณเป็นฮีโร่ได้แล้ววันนี้ โอเค ครบสิบวิละ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับคุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกบอลเนี่ยเรียงสูงขึ้นมาจนเลยเส้นนี้ได้ โดยที่ไม่มีบอลชนิดเดียวกันลูกไหนชนกัน ฟังดูไม่น่ายากใช่ไหม ผมเข้าใจผมเข้าใจมันอาจจะขัดธรรมชาติมนุษย์เราไปสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าดูอย่างเกมอื่นที่เราเล่นกันเนี่ยมันจะเป็นการแบบเรียงบอลให้เหมือนกันแล้วก็ทำลายทิ้งนะฮะ แต่เกมนี้ไม่ เกมนี้คือคุณห้ามเอาบอลที่เหมือนกันมาชนกัน มันฝืนธรรมชาติจริงแหละ แต่ผมมองว่ามันเป็นความท้าทายอีกรูปแบบหนึ่ง ผมก็เลยจับมันมาเป็นไอเดียหลักของเกมนี้นะฮะ หยิบขนมปังกับเครื่องดื่ม แล้วเข้าที่นั่งของคุณได้เลย เราจะเริ่มกันแล้ว มาเริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน นั่นก็คือ ไม่ใช่ละ เพราะว่าไม่ได้เริ่มกันแล้วล่ะวันนี้นะ โอเค เข้าเรื่อง หลักๆก็ต้องมีระบบบังคับ เอาไว้ขยับกับปล่อยบอลใช่ไหม เริ่มจากปล่อยบอลก่อน อ่ะ อันนี้ผมก็ทำไว้ละ คือเหมือนมันจะได้ละ ถ้ามันไม่ติดที่ลูกบอลมันดันกันแบบ แบบเนี้ย มันขัดใจมาก นั่นอาจจะเป็นเพราะคำสั่ง add force ที่ผมเพิ่มเข้าไป มันจะทำการผลักบอลขึ้นไปตลอด ไม่หยุด มันเลยเป็นอย่างที่เห็น ผมจึงเปลี่ยนมาใช้เป็น constant force แทน มันเป็น component ที่จะเพิ่มแรงให้วัตถุเคลื่อนที่อย่างเป็นธรรมชาติตามทิศทางที่เรากำหนด และผลลัพธ์ก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวนะ นั่นมันลูกชิ้นไม่ใช่หรอ เสียมารยาท แต่ก็เหมือนลูกชิ้นจริงๆแหละ ต่อมาผมจะลองเพิ่มระบบสลับสีลูกบอลระหว่างขาวกับดำก่อน เอาไว้ใช้สำหรับตอน test นี่แหละ อะไรเนี่ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นฟะ
Ten years later.
แกละแกละโอเค ในส่วนของระบบสุ่มบอลไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมจะมาทำให้ลูกบอลชนิดเดียวกันเนี่ยชนกันแล้วหายไป Nice ต่อไปผมจะเริ่มเพิ่มบอลให้มีหลายสีหลายแบบ และจำลองด่านง่ายๆขึ้นมาด่านหนึ่ง feel ตอนเล่นก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มออกแบบบอลกันเลยดีกว่า ผมได้ทำการค้นหาสไตล์งานอยู่พักใหญ่ว่าจะใช้กราฟิกประมาณไหนดี ตอนแรกก็กะจะเอาเป็นบอล สาม ดี แบบง่ายๆ แต่ไปๆมาๆก็มาจบที่กราฟิกแนว doodle เป็นหน้าสัตว์ตามที่เห็น ก็น่ารักดีนี่ ดูน่าเล่นขึ้นมาหน่อยแล้วนะ เมื่อได้ตัวละครมาแล้ว เดี๋ยวเรามาออกแบบฉากหลังกันต่อเลย ตอนแรกอะฉากหลังผมก็กะจะทำแบบโล่งๆ clean ๆเลย แต่มันก็จะดูลวกเกินไป ก็เลยจะขอออกแบบฉากซะหน่อย ผลลัพธ์ที่ได้ก็ประมาณนี้
ฝีมือการออกแบบของเรานี่ก็ระดับ world class เหมือนกันนะเนี่ย
แต่พอทำไปสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าพอมีกรอบแล้วเนี่ยเกมมันดูอึดอัดขึ้นมาเลย อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่รอบข้างอ่ะมันถูกบีบมากเกินไป วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียว เอามันออกไป ดูสบายตาขึ้นเยอะ อ๋อใช่ เกือบลืมวิธีให้คะแนนของเกมนี้นะฮะ นั่นก็คือการปล่อยลูกบอลขึ้นไปด้านบน แล้วต้องรอ สอง วินาทีก่อนที่คะแนนเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะฮะ ก็คือภายใน สอง วินาทีเนี่ยลูกบอลจะห้ามโดนทำลาย เพราะถ้าหากโดนทำลายเนี่ยโดนหักคะแนน และคะแนนที่โดนหักจะมากกว่าคะแนนที่เราได้รับ ยกตัวอย่างเช่นบอลลูกหนึ่งอาจจะได้ สิบห้า แต้ม แต่ถ้าบอลแตกคุณจะโดนหักไปเลย สามสิบ แต้ม อะไรประมาณนี้นะฮะ ที่ผมทำแบบนี้มันมีเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม มันทำให้คุณไม่สามารถผ่านด่านได้ด้วยการกดปล่อยบอลมั่วๆ และผ่านไปโดยที่ยังได้คะแนนเยอะอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคะแนนของคุณก็จะโดนหักไปด้วย ซึ่งมันหักเยอะกว่าได้ไง พูดง่ายๆก็คือถ้ามั่วคะแนนก็เหลือน้อย อะไรประมาณนั้น แล้วในตอนแรกเนี่ยผม plan ว่าจะทำเกมออกมาแค่ด่านเดียว แล้วก็เป็นการแข่งกันทำคะแนนสูงสุดของพวกคุณ แต่ถ้าทำแบบนั้นอ่ะมันจะเป็นการ competitive จนเกินไป คนจะไปโฟกัสอยู่ที่การทำคะแนนสูงสุด ซึ่งมันอาจจะ enjoy สำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนก็คงไม่ โดยผมได้ตัดสินใจทำเกมนี้ออกมาเป็นหลาย ๆ ด่าน feel เหมือน Candy Crush หรือเกมยิงลูกแก้วอื่น ๆ ที่พวกคุณเคยเล่น ที่จะมีให้เลื่อนด่านอะไรประมาณนั้น และผมมองว่าการทำแบบนี้มันดีต่อเกมก็คือเราสามารถที่จะอัปเดตได้เรื่อย ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอุปสรรคเข้าไปในเกม หรือเพิ่ม quest ประจำด่านเข้าไป ซึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมา
พอแล้วเดี๋ยวคลิปยาว เราต้องตัดแบ่งเป็นหลาย อี พี นะ
เออวะเกมนี้ผมตั้งใจจะตัดแบ่งเป็นหลายคลิปนี่นะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเท่านี้แหละ ก็ขอฝากพวกคุณทุกคนติดตามโปรเจกต์นี้กันด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาอัปเดตอะไรก็มาดูไปพร้อมกันฮะ คือเกมเนี้ยผมยังสร้างไม่เสร็จไง แล้วถ้าเกิดมีคนมาถามว่าโหลดที่ไหน หรือว่าชื่อเกมชื่ออะไร เราจะตอบกลับเมนนั้นว่าป้ายรถเมล์หน้าวัดเส้าหลิน โอเคปะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกัน